บทที่สอง ล่าพระกาฬ โดยพนมเทียน พระนครและธนบุรี สถานสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ในเช้าตรู่ของวันนี้ มันเป็นรุ่งอรุณของปลายธันวาคมใกล้ศักราชใหม่พอดี สารสีแดงตัวอักษรดำมีนกอินทรีผงาดปีกหราติดอยู่ตามเสาไฟฟ้ากำแพงบริเวณที่สาธารณะทั่วไปทั้งที่ลับและที่แจ้งตลอดจนปลิวกลาดเกลื่อนอยู่ตามพื้นถนนระบาดไปทุกตรอกซอก ข้อความทั้งภาษาจีนและไทยตัวใหญ่ในใบปลิวนั้นมีข้อความสั้นๆแต่เพียงว่า สภาอินทรีขอส่งความสุขปีใหม่มายังท่านทั้งหลาย และตราประทับอินทรีในกรอบวงดำลงนามขุนพลจางซูเหลียงประธานสภาณเช้าวันนี้ถ้าแม้ว่าแผ่นดินจะเกิดแบ่งแยก เพราะปลาอานนท์ไหวตัวอันเป็นปรากฏการณ์ขั้นมหัศจรรย์เยี่ยมยอดตามคนโบราณกล่าวหรือจะมีมนุษย์จากโลกไหนมาปรากฏตัวเป็นข่าวก็ตามทีคงจะไม่เกิดความตื่นเต้นโกลาหลอลหม่านไปทั่วทุกชีวิตเหมือนเช่นอานุภาพจากสคสแดงดำลึกลับที่ปลิวว่อนระบาดไปให้ทุกสายตาได้เห็น โดยแท้ที่จริงแล้วชิ้นกระดาษแดงอันเป็นเพียงสิ่งตีพิมพ์เหล่านี้ดูจะไม่มีความหมายในความรู้สึกของใครเลยทั้งสิ้นหากไม่ใช่เพราะสัญลักษณ์เพียงสองสิ่งที่ปรากฏกระจ่างชัดอยู่เท่านั้น สิ่งหนึ่งคือตรานกอินทรีและอีกสิ่งหนึ่งคือนามของจอมอาชญากรบรรลือโลกที่ยังฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของคนทุกคนอย่างไม่มีวันลืม ขุนพลจางหรือจางซูเหลียง ข้อเท็จจริงจะมีอยู่เพียงไรก็ตามบัดนี้ถ้าพระนครและธนบุรีเปรียบได้ด้วยต้นไม้ใหญ่ก็เป็นต้นไม้ที่กำลังถูกสั่นโยกประหนึ่งจะมีมือมหายักษ์จับเขย่าด้วยมหิทธานุภาพอัศจรรย์ของสิ่งตีพิมพ์เหล่านั้นมันบ่งความหมายอยู่อย่างแจ่มชัดว่าเล็บครุฑหรืออีกนัยหนึ่งสมาคมใต้ดินซึ่งเคยมีอิทธิพลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดถึงขั้นที่รัฐบาลเคยใช้กฎอัยการศึกเข้าขับเคี่ยวในอดีตได้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกวาระหนึ่งแล้วพร้อมกับสมญาสะเทือนแผ่นดินของจอมบงการอาชญากรสมองชั้นอัจฉริยะซึ่งประวัติศาสตร์ของวงการตำรวจสากลได้บันทึกไว้อย่างไม่มีวันลบเลือนเท่าเท่ากับที่ความทรงจำของทุกคนไม่อาจลบเลือนไปได้เขาคือ จางซูเหลียง แถลงการของกรมตำรวจที่อ่านออกอากาศสถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานีเมื่อเวลา แปดนาฬิกาของเช้าวันนี้รวมทั้งที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์รายวันฉบับวางตลาดเช้าทุกฉบับในหน้าแทรกพิเศษให้ประชาชนทุกคนยื่นส่งสคสลึกลับเท่าที่พบเห็นหรือเก็บได้มามอบให้แก่สถานีตำรวจที่ใกล้เคียงที่สุดและขอให้อยู่ในความสงบประกอบการงานหน้าที่เป็นปกติอย่าได้พรั่นพรึงขวัญเสียอย่างใดทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ได้เกิดขึ้นเกินความคาดฝันของทุกคนนี้ได้สำแดงผลขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดการค้าและวงการพาณิชกิจตลอดจนชาวจีนทุกชีวิตณเช้าอันอลหม่านนี้เป็นต้นมาธุรกิจการค้าสะดุดชะงักปั่นป่วนวุ่นวายไปทั่ว ทุกคนตาตื่นเลือกลานเข้าหากันพูดและก็พูดถึงแต่ปรากฏการตื่นเต้นเขย่าขวัญไม่เป็นอันประกอบกิจการใดทั้งสิ้น คำว่าสิ่งเองและจางซูเหลียงแซดไปทุกมุมเมือง เล็บครุฑได้แผ่เงาสยายอุ้งเล็บของมันเข้ามาครอบงำอยู่เหนือชีวิตจิตใจของประชาชนชาวจีนทั้งหลายไว้แล้วเป็นการกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกวาระหนึ่งภายหลังจากย่อยยับพินาศสิ้นไปด้วยอำนาจการปราบปรามเฉียบขาดในยุคหนึ่งเป็นการกลับคืนมาอย่างจู่โจมและกระทันหันที่สุดภายหลังจากกิ่งก้านสาขาได้ซุ่มเจริญงอกงามรอคอยจังหวะพร้อมอยู่ใต้ดิน ทุกคนลงความเห็นได้ตรงกันหมดพฤติการเหล่าร้ายที่แผ่สยายล่วงหน้าเข้ามาก่อนซึ่งไม่มีใครเฉลียวใจคิดแต่แรกและก็ไม่สู้จะสะดุ้งสะเทือนหวั่นไหวเท่าใดนักแท้ที่จริงมันก็คือเงามหากาฬของสมาคมอินทรีย์หรืออีกนัยหนึ่งเล็บครุฑที่รอฤกษ์ประกาศถึงการกลับฟื้นคืนชีพในศักราชใหม่ที่กำลังจะย่างเข้ามานั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างได้โจ่งชัดออกมาแล้วด้วยการระเบิดว่อนของสคสแดงดำในเช้าวันนี้พร้อมกับสมญาจางซูเหลียงขุนทัพแห่งแมนจูเรียที่ก้องกัมปนาทขึ้นอีกครั้ง แม้จะเป็นลักษณะเพียงใบปลิวแต่ปริมาณที่เจ้าหน้าที่ติดตามเก็บตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงมีจำนวนถึงกว่า สามแสน ฉบับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดสิ้นอยู่เพียงแค่นั้นย่อมเป็นการพิสูจน์ได้ชัดพอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เป็นแต่เพียงการสวมรอยเพื่อหวังผลจะข่มขู่เขย่าฝันจากวายร้ายคณะปลีกย่อยเพราะการกระทำสิ่งตีพิมพ์ขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลชนิดที่ส่อเจตนาว่าจะให้กระจัดกระจายทั่วกรุงและการลอบแผนแพร่ให้กระจัดกระจายไปได้ทั่วทุกคนทุกหนทุกแห่งอย่างลึกลับโดยอาศัยระยะเวลาปลอดเพียงไม่กี่ชั่วโมงในตอนกลางคืนย่อมหมายถึงกลไกและกำลังปฏิบัติงานซึ่งจะต้องอาศัยคนเป็นจำนวนมากแยกย้ายกันไปติดและหว่านโปรยไว้ทุกหัวระแหงเกินกำลังกว่าที่เหล่าร้ายก๊กเล็กๆจะกระทำได้ นอกจากเล็บครุฑในอดีตซึ่งมีอิทธิพลทุกด้านไปทั่วทุกซอกทุกมุมเท่านั้น ใบปลิวสคสจากสภาอินทรีเหล่านี้ระบาดว่อนขึ้นอย่างเอิกกระเริกมโหฬารที่สุดโดยเจ้าหน้าที่ไม่อาจจะจับมือใครดมได้เลยสักคนราวกับถูกบันดาลขึ้นด้วยฝีมือผีหรือเวทมนต์ มันเป็นเช้าวันเดียวกันกับที่พวงหรีดประดิษฐ์ด้วยกุหลาบดำทั้งพวงมีลายอินทรีทองผงาดร่าในกรอบด้านในปาฏิหาริย์เข้าไปตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางรีดพวงอื่นหน้าหีบศพของพันตำรวจตรีชิดพลกัมปนาทซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลสัตมวานในศาลาแห่งอารามหลวงอย่างสมเกียรติโดยไม่มีใครทราบเลยว่าพวงหรีดนั้นเข้ามาตั้งคำนับอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ มีสารจารึกข้อความไว้อาลัยว่า ขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งและลงนามว่า จากกุหลาบดำ ตลอดทั้งวันของวันนี้วิทยุและโทรศัพท์ของวงการรักษาความสงบทั้งภายในและนอกประเทศติดต่อประสานงานกันอย่างเคร่งเครียดตลอดเวลาคำสั่งต่างๆกระจายออกมาจากสภาป้องกันราชอาณาจักรแผ่ออกไปตามสายใหญ่ทุกแขนงสืบราชการลับทั้งสามกองทัพกรมป้องกันสาธารณภัยและกรมตำรวจตกอยู่ในภาวะที่เรียกกันว่าวิ่งพล่านแต่เป็นไปในแบบเงียบเชียบเป็นความลับไม่สำแดงปฏิกิริยาผิดปกติใดๆออกมาให้ปรากฏเปิดเผยแก่สาธารณชน คมสรคุปถูกเรียกตัวด่วนโดยวิทยุเมื่อเที่ยงวันนี้ขณะที่ปฏิบัติภารกิจของกรมอยู่ในนครเวียงจันทร์หัวหน้าหน่วยจารกรรมบินกลับถึงกรุงเทพในเย็นวันเดียวกัน เมื่อเขาพรวดเข้าไปในห้องของหัวหน้ากองอันเป็นหัวหน้าหน่วยโดยตรงหลายต่อหลายคนดูเหมือนจะรอคอยการมาถึงของเขาอยู่ก่อนแล้ว ภายในห้องลับเฉพาะนั้นพันตำรวจเอกอุกฤษดำเกิงหัวหน้าของเขากำลังเดินพล่านพันตำรวจเอกกฤษกำจรผู้แทนจากกรมตำรวจและเจ้าหน้าที่จากกรมประมวล และผู้แทนหน่วยข่าวกรองจากสามกองทัพซึ่งล้วนคุ้นหน้าทุกคนส่งสายตาจับนิ่งไปยังอดีตชีพชูชัยคู่ปรับสำคัญของเล็บครุฑในสมัยหนึ่งเป็นตาเดียว ภายหลังจากตรวจสอบเอกสารบางอย่างที่ยึดได้และตรวจดูรายงานของทุกฝ่ายนับแต่คดีนายบวรหลีกุลอัยการประทีปและพยานอื่นๆถูกลอบฆาตกรรมเหี้ยมโหดจนกระทั่งสารวัตรชิดพลกัมปนาทเจ้าของคดีถูกกระหน่ำด้วยปืนกลมือดับสยองบัตรสคสแดงดำจากสภาอินทรีรวมทั้งพวงหรีดลึกลับจากกุหลาบดำที่ลอบส่งไปวางหน้าศพของสารวัตรชิดพลซึ่งบัดนี้ถูกยึดมาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและส่งต่อมายังกรมสืบราชการลับ คมสรคุปนิ่งอึ้งไป ว่าไงไอ้เสือสหายเก่าของแกกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเล็บครุฑและก็จางซูเหลียง พันตำรวจเอกกฤษกำจรทำลายความเงียบของห้องขึ้นด้วยเสียงต่ำๆนี่เป็นอันกระจ่างชัดออกไปสักทีแล้วใช่ไหมครับว่าพฤติการของอาชญากรรมในรูปต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วที่แท้ก็คือการโหมโรงเบื้องต้นของเล็บครุฑนั่นเอง ไม่มีปัญหา หัวหน้ากองอุกฤษพูดห้าวๆเขาหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยของความยุ่งยากหนักใจ พวงหรีดลึกลับที่มันส่งไปวางอยู่หน้าศพของสารวัตรชิดพลนั่นเท่ากับเป็นการประกาศให้เรารู้อย่างโจ่งแจ้งชัดว่าไอ้วายร้ายก็คือสาขาส่วนหนึ่งของชมรมใหญ่เล็บครุฑนั่นเองมันบอกใบ้ให้เราสำนึกกันเองว่ามันได้กลับคืนมาแล้วโดยใช้สัญลักษณ์นกอินทรีหรือเรียกองค์กรมหาปลาไหลของมันในภาษาเดิมว่าสภาอินทรีกับสมญาของจางซูเหลียงอย่าว่าแต่พวกเราเลยแม้แต่ประชาชนธรรมดาทั่วไปพอเห็นตรานกอินทรีกับชื่อจางซูเหลียงก็บอกได้ทันทีว่านั่นคือเล็บครุฑชื่อเสียงของอ้างยี่มหาวินาศคณะเนี้ยมันฝังลึกเข้าไปในจิตใจของคนทั่วไปอยู่แล้วไม่ผิดอะไรก็คำว่านาซีหรือว่าฮิตเลอร์ซึ่งพอเอ่ยขึ้นมาใครๆก็ยังต้องสะดุ้ง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเริ่มต้นด้วยการโปรยสคสแบบนี้ นี่เป็นหลักของจิตวิทยาชั้นดีทีเดียว พันตำรวจเอกกฤษกล่าวพร้อมกับหัวเราะเครียดเครียด มันถือฤกษ์ปีใหม่ประกาศให้รู้ทั่วกันไงเล่าว่ามันได้กลับคืนมาแล้วจริงละเป็นแต่เพียงสคสแต่มันสะเทือนขวัญสาธารณชนเพียงใดบ้าง ทุกคนย่อมจะสำนึกขึ้นมาว่าเมื่อเล็บครุฑก่อวอร์ดขึ้นอีกครั้งอะไรจะเกิดขึ้นแกลองออกไปตรวจตลาดสำเพ็งหรือเยาวราชขนาดนี้ดูก็แล้วกันแล้วจะเห็นว่าอิทธิพลของสคสแดงดำประทับตรานกอินทรีลงนามจางซูเหลียงมันได้ก่อให้เกิดความอลหม่านวุ่นวายอะไรขึ้นมาบ้างแล้ว คมเม้มริมฝีปากเกือบเป็นเส้นตรงสมองของหัวหน้าหน่วยจารกรรมผู้เคยฟาดขับเคี่ยวกับอั้งยี่มหาวินาศมาแล้วทำงานขนาดหนัก ถูกละในกรณีที่เล็บครุฑกลับคืนมาอีกครั้งเจ้านายเบื้องสูงเฉพาะในวงการภายในย่อมจะเพ่งเล็งหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงดิ่งมาที่เขาเพียงคนเดียวแบบเดียวกับแพทย์ประจำไข้เมื่อเกิดอาการไข้กำเริบขึ้น และสำหรับความรู้สึกนึกคิดของเขาเองยามนี้ยังงงงันจับต้นชนปลายไม่ติดคล้ายจะตกอยู่ในห้วงฝันร้ายอันจะเชื่อเสียไม่ได้ฉะนั้น คมสรคุปพินิจนิ่งจับจ้องไปยังสัญลักษณ์พญานกร้ายสีทองซึ่งผงาดปีกร่าอยู่ในกรอบวงกลมดำพฤติการในอดีตอันฝังใจอย่างไม่มีวันลืม และดูเหมือนว่ามันจะได้ผ่านมาเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองผุดกระจ่างชัดในมโนภาพบัดนั้น ขนทุกเส้นทั่วสารพางกายของเขาก็ลุกซ่าชันขึ้นมาอย่างประหลาด อ่าเล็บครุฑสภาอินทรีและบุรุษร่างสูงผอมผู้มีดวงตาเขียวเข้มปานมรกตแรงกล้าไปด้วยสรรพวิชาการและมหาจิตตานุภาพเหนือมนุษย์ตนนั้น เขายังจำได้อย่างติดหูติดตานี่เป็นไปได้หรือเป็นความจริงหรือเปล่าที่ขุนทัพแห่งแมนจูเรียผู้นั้นจะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับลัทธิอินทรีย์ ภายหลังจากสำรวมทุกสิ่งทุกอย่างลงเป็นปกติเขาก็ถามเปรยๆขึ้นว่า ตำรวจได้ละแคะละคายหรือจับพวกที่โปรยใบปลิวเหล่านี้ไว้ได้บ้างไหมครับไม่ได้เลยแต่กำลังระดมสืบอยู่ ผู้แทนจากกรมตำรวจ พันตำรวจเอกกฤษกำจรเป็นผู้ตอบ ไม่มีข้อความอย่างอื่นนอกจากสคสเลยครับไม่มีแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีนี่นาบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่โฆษณาให้รู้เท่านั้นว่ามันกลับมาแล้วในลักษณะเดิมประโยชน์ก็เห็นจะไม่มีอะไรมากไปกว่าท้าทายชิมลางฝ่ายปราบปรามและก็ขู่สำทับไปยังประชาชนกับพ่อค้าพาณิชย์เพื่อเก็บเกี่ยวผลในอันดับต่อไปตามแบบวิธีเดิมของมันปัญหาสำคัญที่สุดที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นอกเหนือไปจากอาชญากรรมทั่วๆไปซึ่งมันจะก่อขึ้นแล้วก็คือมีอะไรหนุนหลังแอบแฝงอยู่ในการกลับคืนมาของมันครั้งนี้บ้างและนี่เป็นงานหนักของฝ่ายสืบราชการลับ ก็เห็นจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับของมันชัดอยู่แล้ว หัวหน้ากองอุกฤษเสริมมาโดยเร็ว อังยี่สามมันจะไม่มีอิทธิพลและกำลังหนุนหลังทุกด้านพร้อมเพรียงถึงขนาดนี้มันเอาเราแน่ ผมไม่สงสัยเลยในการที่มันใช้ยี่ห้อของเล็บครุฑเข้ามาเล่นงานเรา คมพูดอย่างใคร่ครวญหนัก แต่ผมสงสัยเหลือเกินในการประกาศตัวของจางซูเหลียงมันจงใจจะให้เราเข้าใจว่าจางซูเหลียงยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอ ทุกคนอึ้ง ในที่สุดอุกฤษดำเกิงก็กล่าวขึ้น มันเป็นปัญหาให้ขบคิดไปได้สารพัดแง่ทีเดียวคมและขณะนี้พวกเราทุกคนกำลังปวดหัวอยู่อย่างที่สุดขุนพลจางเท่าที่เรารู้กันเขาได้ตายไปแล้วและเล็บครุฑสลายตัวไปในคราวนั้นทำให้พวกเราวางใจกันสนิทมาเป็นเวลานานแต่แล้วจู่ๆก็โผล่พรวดพลาดขึ้นมาโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวมันอาจเป็นไปได้หลายนัยยะคนคนนั้นเป็นมนุษย์ลึกลับที่สุดในโลกเขาอาจตายจริงหรือไม่ตายก็ได้เว้นไว้แต่ชมรมมหาปลาไหลของเขาซบเซาสูญสิ้นไปในระยะหนึ่งแบบเดียวกับไฟที่เรามองด้วยสายตาเปล่าว่ามันมอดดับไปแล้ว ยังไงก็ตามสมญานามของจางซูเหลียงเนี่ยเป็นสมญาอันมีอิทธิพลและก็ยังสามารถครอบงำอยู่เหนือจิตใจของคนทั้งหลายอาจเป็นตัวจริงของเขาที่ย้อนกลับคืนมาหรืออาจจะมีตัวตายตัวแทนที่อาศัยนามอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแฝงเงาเข้ามาดำเนินการก็ได้ทั้งสองนัยยะ และสำหรับเรื่องนี้ย่อมไม่มีใครที่จะสามารถรู้ดีไปได้กว่าตัวคุณเองผู้ซึ่งเคยเผชิญหน้ากับเขามาแล้วอย่างใกล้ชิดที่สุดเคยขับเคี่ยวโรมรันมาอย่างโชคโชนแต่อย่างน้อยที่สุดโดยพฤติการเท่าที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันบ่งชัดอยู่ว่าเขาคือจางซูเหลียงที่เราเชื่อว่าตายไปแล้วนั่นเองหรือมิฉะนั้นเจ้าตัวบงการที่แอบแฝงมาในคราบของเขาก็มีความสามารถเยี่ยมยอดในข้อที่ว่าสวมรอยเหรียญแบบมาได้ทุกระเบียดนิ้ว คนจีนในประเทศไทยทุกคนขนาดนี้ไม่มีใครเชื่อว่าจางซูเหลียงตายจริง ผู้แทนจากกรมประมวลกล่าวมาเสียงหนักแน่น แล้วแกจะว่ายังไงล่ะพ่อชีพชูชัย พันตำรวจเอกกฤษกำจรหันไปถามหัวหน้าหน่วยจารกรรมอย่างเป็นกันเองปนหัวเราะ คมสรคุปได้แต่ยิ้มกลั้นเกรียมออกมานิดนึงในตาเป็นประกายวาวจับนิ่งไปยังสัญลักษณ์อินทรีย์แล้วลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าหันมาทางหัวหน้ากองของเขา ผมเห็นจะต้องวางงานทางด้านอื่นไว้ก่อนกระมังครับหัวหน้าแน่นอน อุกฤษดำเกิงก้มศีรษะลงตาจับนิ่งอยู่ที่คมพร้อมกับยิ้มขรึมๆการวิทยุเรียกตัวคุณกลับด่วนเป็นความหมายที่บ่งชัดดีอยู่แล้วความจริงทุกฝ่ายทำงานนี้อยู่ก่อนแล้วและก็ประสานกันหมดแต่ส่วนตื้นลึกหนาบางทุกชนิด อันเป็นนโยบายลับของกรมมันย่อมหนักอยู่ที่กองของเราและผมก็ไม่พ้นที่จะต้องไล่เบี้ยเอากับคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์คืนชีพของเล็กครุฑครั้งนี้ ผมเสียดายสารวัตรชิดพลเหลือเกินเราเพิ่งจะมารู้เอาว่าอาชญากรรมที่อุบัติขึ้นก็คือเงาของเล็บครุฑภายหลังจากที่สารวัตรชิดพลถูกฆ่าไปแล้ว ถ้าเราไหวตัวก่อนหน้านั้นผมคิดว่าผมพอจะดักเตือนให้แกรู้ถึงสถานการณ์และก็มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นกว่านั้นเอาละครับผมจะเริ่มต้น คมหันไปทางรองผู้บังคับการสันติบาลอันเป็นผู้แทนจากกรมตำรวจ รองครับสิ่งแรกที่ผมต้องการก็คือบันทึกการสืบสวนสอบสวนและก็หลักฐานทุกชนิดที่สารวัตรชิดพลทำไว้ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งวันที่เขาถูกยิงตาย พันตำรวจเอกกฤษกำจรหัวเราะห้าวๆตบไหล่หัวหน้าหน่วยจารกรรม ฉันเตรียมไว้ให้แกพร้อมแล้วละชิดพลทำงานรัดกุมเรียบร้อยดีมากเสียอย่างเดียวห้าวไปหน่อยเท่านั้นแกจะได้ฟังเสียงของแม่แบล็กโรสหรือกุหลาบดำที่โทรศัพท์มาข่มขู่ให้เขาล้มคดีและมาดร้ายไว้ว่าจะเอาชีวิตในตอนเช้าของวันที่เขาไปถูกยิงตายด้วยชิดพลบันทึกเสียงพูดทางโทรศัพท์ไว้เรียบร้อยทีเดียวไม่กุหลาบดำนั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าวาจาของหล่อนเป็นประกาศสิทธิ์อย่างยิ่งแม้กระทั่งการเอาพวงหรีดประดับกุหลาบดำไปตั้งคำนับศพของชิดพลที่วัดสมนัส และถ้าจางซูเหลียงคืนชีพขึ้นมาจริงๆแกกับฉันหรืออุกฤษก็อาจจะได้ยินเสียงหวานๆของแม่กุหลาบดำโทรศัพท์มาพลอดรักเหมือนอย่างที่พลอดเอากระชิดพลและก็อัยการประทีปมาแล้วก็ได้และก็ยังไม่รู้ด้วยว่าในระหว่างเราสามคนที่เคยประจันกับมันมาเมื่อก่อนนี้น่ะใครจะได้รับเกียรติมีรีดกุหลาบดำลายอินทรีไปวางคำนับที่หน้าศพก่อนกัน